สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นดอกบัวตองนะคะ สวยและก็น่ารักมากๆ ลายนี้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ ทำเป็นสต็อกตัวเปล่าไว้ได้ น่ารักมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ อยากให้ลองทำตามกันดูสำหรับลายนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละครังเหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นแบบริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ จะหาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็มีขาย ก็จะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ จำนวนทั้งหมด 4 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 60 เซนติเมตร เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้ง2ด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เรานะคะจะพับริบบิ้น เหลื่อมกันประมาณนี้นะคะ ความยาวที่พับก็จะวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ ให้ได้เท่ากับ 1 นิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้มือซ้ายของเรากดปลายเอาไว้ แล้วมือขวานะคะ ก็จะกดตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นรอยพับ แบบนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นเส้นยาว ขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน 4 โดยที่เราจะแยกเอาเส้นที่1ออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อย่าลืมสำคัญมากเลย อย่าลืมเอาเส้นยาวขึ้นไว้ด้านบนนะคะ ทั้ง4เส้นเลย ก็จะเอาเส้นที่2นะคะ เข้ามาคล้องเส้นที่1แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาเส้นที่3มาคล้องเส้นที่2เอาเส้นที่4นะคะ จับมาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1ตรงนี้ โดยที่เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับกลางออก ก็จะล้วงเอาเส้นที่3เข้ามา แล้วทีนี้เราจะดันจัดริบบิ้นให้กระชับเลยนะคะ ก็จะได้เป็นฐาน4เรียบร้อยแบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็น8เส้น โดยที่เราจะเริ่มจากคู่ด้านล่าง พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ เฉียงไปทางด้านขวามือ ด้านขวามือก็พับเฉียงขึ้นไปด้านบน ทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ ด้านบนก็พับเฉียงลงมาด้านล่าง ด้านซ้ายมือเส้นนี้ก็จับริบบิ้นนะคะ โค้งแบบนี้เลย โค้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะดึงให้กระชับนะคะ พร้อมกับกดให้เป็นรอยพับไว้ทั้ง4ด้านเลย ก็จะได้เป็นฐาน8แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะหยิบเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นมา1เส้น นี่นะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นนี้ ด้านหลังตรงนี้ให้เราคีบเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ เส้นนี้ก็มาจับแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จะเอาเส้นที่2ขึ้นมาทับเส้นที่1 เส้นที่3ทับเส้นที่2 เส้นที่4ทับเส้นที่3 เราจะทับกันแบบนี้ทั้งหมด4เส้นนะคะ แล้วทีนี้จะวางเส้นแรกด้านในสุดเส้นนี้เลย วางลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็จะวางเส้นที่2ในสุดเส้นถัดกันมาเลยนะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่3ในสุดเหมือนเดิม เส้นนี้นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่7ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็จะวางเส้นที่4นะคะ ในสุดเหมือนเดิม วางลงแล้วก็เอาเส้นที่8ขึ้นมาแทน ตรงนี้ก็จะมี4เส้นนะคะ เหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังก็จะได้แบบนี้ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้วนะคะ แบบนี้เลย ต่อมาเราจะมาสอดล็อกริบบิ้นกันแล้วนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นด้านในเหมือนเดิมเส้นนี้นะคะ ให้เราวางริบบิ้นลงไปแล้วก็ดึง เส้นด้านข้างนี้ออกมานะคะ เราจะได้สอดง่าย แล้วก็จะเอาเส้นที่2ในสุดเส้นนี้เหมือนเดิม เส้นถัดกันมาเลยนะคะ ดึงริบบิ้นถอยมาด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1ตรงนี้เลย เส้นเมื่อกี้ที่เราดึงนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้นะคะ เอาเส้นที่3ดึงถอยมาข้างหลังแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ สอดเข้าไปรูที่1 เบี่ยงออกมารูที่2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็จะเอาเส้นที่4นะคะ ก็จับโค้งมาเลยนะคะ เส้นนี้โค้งแบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปรูที่1 เบี่ยงออกมารูที่3 แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะดึง แล้วก็จะดันจัดริบบิ้นของเราให้กระชับนะคะ หรือไม่ใครจะถนัดดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราเลยจัดแต่งให้กระชับนะคะ พอกระชับแบบนี้นะคะ เราจะพลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้นะคะ เราจะมาทำการพาดข้ามริบบิ้น ทั้งหมด 5 เส้นนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จะหยิบขึ้นมา แล้วก็จะนับไปด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเส้นที่1ตรงนี้นะคะ เส้นที่2 3 4 แล้วก็เส้นที่5 เราจะโค้งริบบิ้นแล้วก็วางลงไปเลยแบบนี้นะคะ ด้านหน้าที่เราวางก็จะเหลือ2เส้นนะคะ 2เส้นตรงนี้ เส้นที่1 เส้นที่2 แบบนี้นะคะ ต่อมาเอาเส้นที่2 เส้นนี้นะคะ จับโค้งเหมือนกัน แล้วก็เอามาวางด้านหน้าเลยนะคะ นี่ช่องด้านหน้าของเส้นที่เราวางเมื่อกี้เลย ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเส้นที่3ก็จับโค้งแล้วก็วางด้านหน้าเส้นนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย โอ้ยหลุด นี่นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเหลือ5เส้นที่เป็นเส้นตั้งอยู่นะคะ เราจะเอาเส้นแรกตรงนี้นะคะ เส้นที่เหลืออยู่ตรงนี้มาสอดเข้าไปในรูที่1 ข้างกันกับเส้นเมื่อกี้เส้นที่3ที่เราวางนะคะ จะเป็นคนละชุดกันนะคะ เราก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่2ตรงนี้นะคะ นี่ มาสอดเข้าไปรูที่1ตรงนี้ แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่2แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะดึง นี่นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่3ตรงนี้จับโค้งเหมือนเดิม แล้วก็สอดรูที่1เบี่ยงออกรูที่3แบบนี้นะคะ เส้นที่4ตรงนี้ก็สอดรูที่1เบี่ยงออกมารูที่4ริบบิ้นจะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราทำถูกต้อง อันนี้เส้นที่5ก็เหมือนกันก็จับโค้งแล้วก็สอดรูที่1เบี่ยงออกมารูที่5เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึง นี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมาเลย เราจะมาดึงจัดในด้านนี้นะคะ เพราะว่าด้านนี้จะทำให้เราดึงจัดได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้ แล้วก็ดึงวนไปเลย ดึงให้กระชับเลยนะคะนี่ด้านบน แล้วก็พลิกกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะแต่งกลีบที่ไม่เท่ากันนะคะ พอเท่ากันดีแบบนี้แล้ว เราก็จะพลิกกลับด้านมาเหมือนเดิม แล้วก็สอดปลายริบบิ้นที่เหลือไปตามแนวเส้น หรือว่าสอดข้าม3เส้นนะคะ นี่3เส้นแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ดึง และทีนี้เราก็จะสอดข้าม3เส้นเหมือนเดิมนะคะ วนไปจนครบทั้ง8เส้น นี่นะคะ แบบนี้3เส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง ทำแบบนี้เลย วนไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะดึงนิดนึงนะคะ จัดแต่ง ถ้ากระชับแล้วก็ไม่ต้องดึงก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนที่เราสอดริบบิ้นก็ชอบเลื่อนตามนะคะ นี่นะคะ พอกระชับดีแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้เราก็จะมาเริ่มทำจากเส้นด้านบนนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่เราก็จะบิดริบบิ้นมาทางด้านขวามือแบบนี้เลย แล้วก็จะบิด ลงมาด้านล่าง แล้วเราจะเอาปลายริบบิ้นนะคะมาสอด เข้าไปในรูตรงนี้นะคะ ด้านหน้า เส้นด้านหน้า ตรงนี้นะคะ จะมีรูให้เราสอดอยู่ เราจะสอดให้ริบบิ้นทะลุออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้อาจจะสะท้อนแสงนิดนึง สอดออกมาแบบนี้เลย และทีนี้เราก็ดึงให้กลีบกระชับนะคะ จะได้แบบนี้ ต่อมาเส้นที่2ก็เหมือนกัน ก็บิดริบบิ้นไปทางด้านขวามือแบบนี้ แล้วก็บิดลงมาด้านล่าง พร้อมกับสอดลงไปในรูตรงนี้ เส้นด้านหน้าที่ทำนะคะ บังคับให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกมาด้านล่าง นี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึง นี่นะคะ กลีบตรงนี้จัดแต่งทีหลังได้ แล้วก็จับริบบิ้นบิดไปทางขวามือ แล้วก็บิดลงมาด้านล่าง สอดเส้นด้านหน้า แล้วก็บังคับออกมาด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะดึง นี้แบบนี้เลย ทำเหมือนกันเลยนะคะ ให้ครบ8เส้น เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะจัดแต่งกลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากันนะคะ นี่แบบนี้เลย กลีบเล็กกลีบใหญ่ก็ ปรับแต่งได้ตามแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่พอเท่ากันดีแบบนี้แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านมาแล้วก็ จะตัดในส่วนของปลายริบบิ้นที่เหลือออกไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะสอดเก็บ หรือไม่ก็สอดไปก่อนแล้วค่อยตัดก็ได้นะคะ นี่ก็จะใช้วิธีการตัดนะคะ จะง่ายกว่า ตัดให้เท่ากับตัวทรงกลมด้านล่างนะคะ จะพอดีเวลาที่เราสอดเก็บ นี่นะคะ แบบนี้ตัดเฉียงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัดให้หมดทั้ง8เส้น พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บกัน ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ให้เราพับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วกดให้เป็นรอยนะคะ รอยเส้นตรงนี้เลย แล้วก็สอด ใต้เส้นด้านหน้าแบบนี้นะคะ เส้นต่อมานะคะ ก็เหมือนกัน ก็สอดเก็บขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็กดให้เป็นรอย อันนี้ก็เหมือนกันเลย เก็บแบบนี้นะคะ เหมือนกันให้ครบ8เส้น เสร็จแล้วเรียบร้อย ด้านหลังก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นดอกแบบนี้เลย น่ารักมากๆนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู เดี๋ยวเราจะมาใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายให้ดูนะคะ แล้วก็จะเอาเหรียญที่เรามีนะคะ แล้วแต่เราเลย สอดเข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย การใส่เหรียญก็ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย